สวัสดีครับผมดังครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสติ๊กเกอร์และก็ decal ชนิดต่างๆนะครับว่ามีกี่ชนิดนะครับมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และชนิดแรกนะครับก็คือ
Foil sticker.
เป็นสติ๊กเกอร์กันพลาพื้นฐานเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแทบทุกกล่องเลยจะมีสติ๊กเกอร์ชนิดนี้อยู่นะครับ มันก็คือในส่วนของดวงตาอะไรประมาณนี้แหละครับ มันเป็นสติ๊กเกอร์พื้นฐานเลย วิธีสังเกตก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเปิดกล่องมานะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าเจ้าเนี่ยคือ foil sticker แน่นอนนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ clear sticker นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ที่แถมมากับพวกรุ่น Master Grade นะครับ มักจะเป็นสติ๊กเกอร์ใสๆที่ติดอยู่บนพื้นสีเหลืองนะครับ วิธีการที่จะนำมาใช้เนี่ยให้เราตัดรอบๆตัวสติ๊กเกอร์ให้ใกล้ที่สุดครับผม หมายถึงให้ใกล้ลายมากที่สุดนะครับ อย่างที่ 3 คือ water decal หรือว่า decal น้ำนั่นเองนะครับ จะเป็น decal ที่มีลักษณะพื้นหลังเนี่ยเป็นสีฟ้าๆนะครับ มันจะมี 2 แบบนะครับ คือแบบแรกจะเป็นแบบที่ไม่ใช่ decal น้ำนะครับ อันนั้นจะพื้นสีฟ้าๆเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เวลาเราแบบแงะมันออกมาดูนะครับ มันจะสามารถลอกออกมาได้นะครับ ถ้าเกิดเป็น decal น้ำเนี่ยจะไม่สามารถลอกออกมาได้ครับ วิธีการสังเกตมันก็จะเป็นประมาณนี้ วิธีการใช้ก็คือตัดส่วนที่ต้องการนะครับ จากนั้นนำไปแช่น้ำ30 วินะครับ แล้วก็เอาไปแปะบนชิ้นพลาสติกนำ cotton bud นะครับสะกิดสะกิดออกนะครับ แล้วก็พ่น clear ทับ เท่านี้ก็จะติด decal น้ำเสร็จเรียบร้อยครับ ผมแถมวิธีการสังเกต decal น้ำให้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไม่มั่นใจนะครับว่าอันนั้นเป็น decal น้ำหรือว่าเป็นสติกเกอร์เนี่ย ให้เราทำการตัดตรงส่วนของโลโก้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมจากนั้นลองไปแช่น้ำดูครับ ถ้าเกิดแช่ไปแล้วนะครับ มันมีความรู้สึกแบบเปียกเหมือนเป็นแป้งเปียกอะไรอย่างนี้นะครับ ยืดๆเหนียวๆเนี่ย ก็คืออันนั้นเป็น decal น้ำนะครับ แต่ถ้าแช่ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือไม่ใช่ decal น้ำนั่นเองครับ ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือ dry decal นั่นเองครับ มันจะเป็นลายที่มาพร้อมกับกระดาษใสๆ1แผ่นนะครับ แล้วก็มาคู่กับกระดาษไขด้วยอีก1แผ่นครับ วิธีสังเกตง่ายๆเลยก็จะประมาณนี้ วิธีใช้ก็คือให้เราทำการตัดส่วนที่เราต้องการจะใช้นะครับ จากนั้นแปะคู่ไปกับเทปกาวนะครับ บนชิ้นส่วนพลาสติกโมเดล จากนั้นนะครับให้เราหาอะไรแข็งๆนะครับมาขูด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 จนตัวของลายมันติดไปกับพลาสติกนะครับ ข้อดีของชนิดนี้ก็คือมันจะสวยงามมากๆนะครับ มันจะเนียนตามากๆ แต่ข้อเสียคือมันติดยากมากๆนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของสติกเกอร์หรือว่า decal นะครับผม ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดอย่างไรขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการติด decal ต่างๆเนี่ย ส่วนตัวผมเองนะครับยังไม่เคยได้ลองติดนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้อีก1 EP นะครับ ยังไงขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ